เนี่ยก็ไปหาความสวยงามของสารคามจนได้ นะถึงแม้ว่าจังหวัดจริงๆแล้วจะไม่ค่อยสวยนะฮะอันนี้ใครเป็นสารคามก็อย่าเพิ่งว่าพี่นะฮะเพราะในหนังมันออกมาสวยมากนะฮะเพราะพี่ก็พยายามทำให้จังหวัดเป็นเขาเรียกว่ามันคุ้มมหาการที่มันผ่านสื่อแล้วเราไปสร้างสตอรี่แล้วทำให้มีคนอยากไปมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ถามอีกคำถามหนึ่งนะฮะในการเลือก location หรือเลือกสถานที่เนี่ย จะเห็นอย่างที่คุณก๊อฟบอกตะกี้นะฮะว่าความจริงสารคามเนี่ยมันก็ยังมีอะไรไม่สวยบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าวิธีการคัดเลือก location ในการเป็นเอามาใส่ในภาพยนตร์เนี่ยมันมีปัจจัยหรือมีข้อจำกัดหรือมีความยากง่ายยังไงในการเลือกสถานที่คะ
จริงๆสถานที่ก็เหมือนคนนะฮะมันก็มีหน้าตาดีบ้างหน้าตาไม่ดีบ้างแต่ก็เชื่อว่าสถานที่ที่ขี้เหร่หรือคนที่ไม่สวยแต่ทุกที่ทุกคนก็มีเสน่ห์ของตัวเองเราต้องค้นหาให้เจอค่ะ
อันนี้กลับมาถามคุณติ๊กนะฮะก็อยากจะถามคำถามเดิมนะฮะว่าเวลาคุณติ๊กจะเลือก ที่จะไปทำรายการเนี่ยโดยเลือก location หรือว่าเลือก Product ที่จะมาใส่ในรายการของตัวเองเนี่ย ใช้วิธีการเลือกยังไงคะ ว่าจะไปป่าไหนเพราะจริงในเมืองไทยมันมีป่าเยอะแล้วอยู่ๆคุณติ๊กทำไมถึงไปเลือกเป็นบางป่าบางสถานที่เนี่ยดูปัจจัยด้านไหนบ้างคะ
ครับผม ทราบไหมครับตอนนี้ผมมองไปเนี่ยครับเหมือนเราประชุมรัฐสภากันเลยครับ <laughs> ก็
ฮาๆก็ได้ค่ะ
อ๋อครับก็สำหรับในการเลือก location เนี่ยครับคือของผมเนี่ยไม่มีในข้อจำกัดกฎเกณฑ์ต่างๆเพราะว่า Navigator มันคือทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เรื่องราวของการเดินทางของการที่ให้ทุกคนหันมาสนใจในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ Navigator จะเป็นทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าในการนำเสนอของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการผจญภัย เพราะว่า คือผมเป็นคนชอบแบบนั้น นะครับแล้วก็เราชอบไปในที่ที่ เรารู้สึกว่าบางทีเนี่ย ผมเป็นคนที่ดูสารคดีเยอะแล้วเรามักจะดูสารคดีแล้วทำไม สารคดีเรื่องนี้เราถึงรู้สึกว่าดูแล้วง่วงนอนจังเลย ดูแล้วมันเป็นแบบ กราฟแบบค่อยๆนิ่งๆเรียบๆมีการบรรยายที่ เรียบๆมีภาพสวยๆก็จริง แต่ผมว่า เราอยากจะทำอะไรให้น่าสนใจ เราก็เลยจะเพิ่ม เรื่องราวมี intro มีความตื่นเต้นมีการลุยมีการผจญภัยให้มาลุ้นว่า ต่อไปข้างหน้าเราจะได้พบกับอะไร สิ่งที่เราเจอในช่วงระหว่างทางคืออะไรที่น่าสนใจนะครับ หรือแม้แต่พอเวลาที่เราได้ นำเสนอภาพในมุมมองที่สวยงามเราก็ปล่อยให้ภาพนั้นเล่าเรื่องไปตามเสียงดนตรี ปล่อยให้คนใช้ ใช้ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นซึมซับกับบรรยากาศแล้วค่อยมาลุยกันต่อ คือผมว่าเส้นกราฟจึงมันจะค่อยๆค่อยๆมีขึ้นมีลงมีสูงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพยายามทำให้เรื่องราวนั้นดูสนุกขึ้นและที่สำคัญก็คือ story อย่างที่พี่กอล์ฟบอกกันนะครับแล้วก็ผมพยายามที่จะลิงก์ในหนึ่งตอนเนี่ยให้เหมือนกับ ผู้ชมได้ดูหนังหนึ่งเรื่องเป็นหนังหนึ่งเรื่องที่เป็นหนังกึ่งสารคดีมีทุกๆอย่างพร้อมแล้วก็สรุปใจความสำคัญ และ บอกกับทุกคนได้ว่า อันนี้คืออยากให้ทุกคนได้เห็นได้หันมาอนุรักษ์กันแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมันคืออะไรซึ่งมันอาจจะเป็นมุมมองที่เป็นมุมมองใหม่ๆที่เกิดขึ้นในแง่ของการท่องเที่ยว หรือในบางครั้งเนี่ยครับอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการท่องเที่ยว อาจจะเป็นแค่มุมมองที่ นักเดินทางคนหนึ่งไปเห็นสิ่งที่สวยงามเพราะว่าผมว่าสิ่งต่างๆที่เป็น ทรัพยากรต่างๆทางธรรมชาติของเมืองไทยเป็นสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยผมว่าทุกคนล้วนแต่เป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะได้มีโอกาสเห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้น และสิ่งต่างๆเหล่านั้น ก็จะเปิดมุมมองเปิดโลกกว้างให้กับทุกๆคนได้ทราบแล้วก็ในผมที่เป็นตัวแทนของคนทำสารคดีต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมว่า เป็นการดีด้วยซ้ำไปที่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ย เข้าใจมากยิ่งขึ้นเข้าใจในการปฏิบัติการเข้าหาธรรมชาติอย่างถูกต้อง ครับ
อ่ะ อันนี้ถามคำถามต่อไปนะคะในฐานะคุณติ๊กเนี่ยทำงานเป็นสื่อนะฮะเป็นสื่อและเป็นสื่อที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเพราะว่าทำรายการนำเที่ยวที่พาไปเที่ยวตามป่าเขาลำไพรต่างๆคราวนี้ในมุมมองของสื่อเนี่ยมองว่าการ
ในเรื่องของการพัฒนาท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสมีหลายหน่วยงานมีหลายองค์กรมากนะครับซึ่งทุกๆคนก็มีจุดประสงค์และจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คืออยากจะพัฒนา ในเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ทีนี้เนี่ยครับเราเหมือนกับเราจะทำงานฝ่ายเดียวไม่ได้ทุกๆอย่างนะครับต้องขึ้นอยู่กับทุกๆหน่วยงาน ที่ต้องมาร่วมมือกัน ให้เกิดความสามัคคีกัน นะครับทั้งในเรื่องของการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว และที่สำคัญไปกว่านั้นคือพื้นที่หน้างาน ด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องสอดคล้องซึ่งกันและกันการให้ข่าวสารให้ข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของการท่องเที่ยวเพราะว่าบางทีเนี่ยครับเรามักจะนึกถึงว่า เราจะพยายามให้คนไปเที่ยวที่นั่นที่นี่เนี่ยให้ได้จำนวนคนมากที่สุดเท่าไหร่จะมีรายได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีเราลืมมองว่าผลกระทบต่างๆในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะควบคุมคนต่างๆเหล่านั้นได้ยังไงเราจะส่งเสริมให้คนไปในทิศทางที่ถูกต้องได้อย่างไร เพราะว่าบางทีในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับคนจะรู้แค่ว่า ที่มอหินขาวสวยงามที่เขาใหญ่มีกวางมีช้างแต่ว่าทุกๆคนยังไม่รู้เรื่องราวว่าเป็นมายังไงด้วยซ้ำไปอย่างน้อยๆเนี่ยครับการที่เราจะได้มีโอกาสเข้าไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนี่ยถ้าเราได้รู้เรื่องราวมากกว่าว่าเราจะนำเสนอ ให้ไปเที่ยวกันเนี่ยครับผมว่าทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วทำให้คนจะรู้จักในการปฏิบัติกับสถานที่ได้ดีขึ้นนะครับการเดินทางเข้าไป พื้นที่ ต้องมีระบบการจัดการที่ดีนะครับที่พักห้องน้ำสถานที่จอดรถการดูแลของเจ้าหน้าที่การให้ข้อมูลซึ่งการให้ข้อมูลพื้นที่หน้างานก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยครับเข้าใจตรงกันในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับ ที่ ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่ส่งผลกระทบต่อ การรบกวนคนอื่นเราต้องขับรถเสียงดังหรือเปล่าขับรถเร็วไหมให้อาหารสัตว์หรือเปล่า แล้วก็ ในสถานที่ที่บางที่เขาจัดไว้ให้เป็นสำหรับโรงอาหารที่พัก ก็ควรจะแยกเป็นหมวดหมู่เพราะว่าบางทีเราจะเห็นว่า มันค่อนข้างจะอิเล็กเขะขะนะครับแล้วก็คือคนไทยเนี่ยบางทีแล้ว หิ้วอาหารไปแล้วก็นึกอยากจะไปนั่งกินหน้าน้ำตกก็นั่งกินปูเสื่อแล้วก็ทิ้งเศษอาหารไว้ซึ่งผมว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวมันต้อง ร่วมมือกันในจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็เราก็มักจะเห็นว่า คนที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศมักจะบอกว่าโอ้โหที่นั่นสวยที่นี่ดีมีระบบการจัดการที่ดีซึ่ง กลุ่มคนที่ไปล้วนแต่ไปดูงานหรือไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยผมก็อยากให้ นำมาใช้กับในเมืองไทยบ้าง เพราะในเมืองไทยเนี่ยครับ มีธรรมชาติต่างๆที่สวยงามมากนะครับจนบางทีแล้ว ด้วยความที่ความสวยงามต่างๆเยอะความอุดมสมบูรณ์เยอะเราจึงมองข้ามในจุดนี้ไปก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยในเรื่องพวกนี้บ้างเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันคือเรื่องของส่วนรวมมันคือเรื่องของสาธารณะครับเพราะฉะนั้นแล้วในการที่เราทุกคน จะไปแล้วก็แต่ละคนก็มี เหมือนกับ มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ไม่รบกวนซึ่งกันและกันทุกคนก็เที่ยวอย่างมีความสุขมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ในบางครั้งเรารู้ว่าเราจะไปไหนแต่ว่า สัญลักษณ์ บอกทางไม่มีป้ายบอกทางหรือแผนที่ที่ชัดเจนอาจจะไม่ถูกต้องเพราะบางทีแล้วเราไปแล้วเห็นป้ายซ้ายก็ ไปน้ำตกอันนี้ขวาก็ไปน้ำตกอันนี้สรุปว่าเราก็จะไม่รู้ว่า ไปทางขวาหรือเราจะตรงไปดีกว่ากันนะครับแล้วก็บางครั้งผมก็จะเจอหลอกบ่อยว่า ติดป้ายทางหลวงตรงป้ายทางหลวงเนี่ยครับตรงเส้นทางหลวงเนี่ยก็จะมีป้ายน้ำตก แต่ว่าอย่าเผลอเลี้ยวไปเชียวนะครับ เพราะว่าไปถึงอีกทีก็ค่ำเลยเพราะว่ากว่าจะไปเส้นทางทุรกันดารนะครับ บางทีเราเรื่องข้อมูลและถนนที่จะไป ชำรุดซ่อมหรือว่าช่วงเทศกาลนั้นๆสถานที่ท่องเที่ยวนั้นปิด แต่ว่าคนไปเกอร์ก็มีนะครับก็มันต้องทุกๆอย่างไม่ใช่เรื่องของคนต้อง ตันแล้วก็แห่ทุกคนไปท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเราทำให้สถานที่นั้นๆดูมีค่าดูมีความหมายมีเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เรื่องของการท่องเที่ยวนั้น มันมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ ครับ
น้องๆคงได้มุมมองและก็ไอเดียจากคุณติ๊กนะคะว่าการท่องเที่ยวในปัจจุบันเนี่ย เป็นอยู่ในทิศทางไหนนะฮะ คุณติ๊กก็ได้บอกแล้วว่าปัจจุบันเราเน้นเรื่องปริมาณมากจนเกินไปโดยไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพนะฮะอันที่สองก็คือระบบการจัดการมีปัญหาคราวนี้ในมุมมองของสื่อของคุณกอล์ฟเนี่ยคุณกอล์ฟเห็นด้วยไหมคะในประเด็นนี้
ฮัลโหลโอเคเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าจริงๆบ้านที่กรุงเทพที่ห้องที่กรุงเทพเนี่ยเช่าเอาไว้เอาเก็บของ เพราะส่วนตัวแล้วก็เนี่ยทำหนังแล้วส่วนมากอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ตะลุยแบบนี้ค่ะเป็นทีมงานจะบอกว่าอีเจนี่ค่อนข้างบ้านิดนึงเพราะเขาจะชอบวิ่งหาตะป่า ถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นบ้านแบบภาพในหัว
ด้วย ค่ะต้องตรงเวลาด้วยค่ะ
อันนี้กลับมาถึงคุณติ๊กนะฮะ คุณติ๊กครับ
ครับ
สื่อเนี่ยมีความสำคัญในการเป็นกระบอกเสียงในการช่วยในการที่จะอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะ Navigator เนี่ยถือว่ามีบทบาทมากในการที่จะช่วยกระตุ้นให้คนท้องถิ่นหรือว่าคนไทยเนี่ยรู้จักรักในการรักษาธรรมชาตินะฮะคราวนี้ถ้าเกิดพูดถึงสื่อทั่วไปเนี่ยบทบาท
อือฮึ ครับ บทบาทของสื่อใช่ไหมครับ คือที่เราเห็นอยู่แล้วเนี่ยครับปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าสื่อในเรื่องของ การท่องเที่ยวเนี่ย เยอะมาก เยอะมากๆแล้วแต่คนจะเลือกอยากจะชอบดูแบบไหนสไตล์ไหน สบายรีสอร์ท กินเที่ยวนอนพัก ดูสาวสวยๆดู หนุ่มหล่อๆดูต่างประเทศดูเมืองไทยอย่างเงี้ยครับ คือมีให้เลือกอยู่มากมาย แต่ทีนี้ผมเชื่อนะครับว่าคนที่ดูต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิด สิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นที่อยากจะไปในสถานที่นั้นๆซึ่งผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในเรื่องของสื่อสารมวลชนเพียงแต่ว่าในเรื่องของสื่อสารมวลชนเนี่ยเราจะต้องมีในเรื่องของความรับผิดชอบ อยู่บ้างในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของข้อมูล ในเรื่องของ การส่งเสริมให้เขามาเที่ยวแบบ เป็นผู้อนุรักษ์เป็นคนรักษาธรรมชาติถ้าเป็นในที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ถ้ามันให้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีแต่เป็นข้อมูลนั้นก็ควรจะเป็นเรื่องของข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงว่าไปท่องไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เนี่ยเดี๋ยวหัวหน้าก็แจ้งจับเอานะฮะ ก็เนี่ยครับมันเลยทำให้ทั้งสองสิ่งสองอย่างเนี่ยท่องเที่ยวก็อยากจะเที่ยวไอ้คนที่ไม่อยากให้เที่ยวก็ไม่อยากให้เที่ยวมันก็เลยบางทีมันก็เลยจะค้านกันอยู่ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าความจริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการท่องเที่ยว การ จัดการเรื่องทรัพยากรต่างๆทางธรรมชาติของเมืองไทย ที่ดีที่สุดคือการให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม นะครับ ท้องถิ่นชาวบ้านอาชีพต่างๆที่เขารออยู่พื้นที่อยู่แล้วธรรมชาติที่สวยงาม คุณสมบัติของประเทศชาติสถานที่ต่างๆที่มันแบบ มันรออยู่นะครับเพียงแต่ว่า เราต้องจัดการแล้วก็ทำให้ทุกๆคนเนี่ยครับไปในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะ สนับสนุนแต่เรื่องเที่ยว มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับชุมชนนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ให้เขามีส่วนร่วมนะครับหรือว่าเราไม่ให้ มาเที่ยวเลย แล้วชุมชนหรือคนที่อยู่รอบผืนป่าต่างๆเหล่านั้นเขาจะเห็นคุณค่าของธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเขาได้อย่างไรนะครับ ไม่อย่างนั้นคือเขาก็คิดว่าไม่มีอะไรก็มัวแต่หวงมัวแต่ห้ามมัวแต่ไม่ให้ใครเห็น ก็มันก็มีสัตว์ป่าอยู่มันก็มีต้นไม้เขาก็ออกมาขายเขาก็ล่าสัตว์ป่านะครับกับตรงกันข้ามนะครับถ้าเราได้มีโอกาสให้เขาเนี่ยได้ไปเห็นธรรมชาติของประเทศไทย ที่ ผมคิดว่าทุกๆคนควรจะมีสิทธิ์ได้เห็นถึงแม้ว่าเขาไม่มีโอกาสหรือไม่มีความสามารถที่จะไปณจุดตรงนั้นก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยมี ตัวแทนของสื่อตัวแทนของคนเนี่ยครับได้ชี้นำได้นำภาพในมุมมองต่างๆต่างเหล่านั้นในธรรมชาติที่อยู่ในดินแดนอันไกลโพ้นบนยอดเขาสูงในผืนป่ากว้างออกมานำเสนอให้ทุกๆคนได้เห็นเปรียบประหนึ่งว่าเป็นสารคดีของประเทศไทยของคนไทยให้คนไทยได้ดูหนึ่งชุดเนี่ย ผมว่านั่นแหละคือการสร้างความเข้าใจอันดีให้กับทุกๆคนแล้วไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อย่าไปปิดกั้นเพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะมีความฝังใจตั้งแต่เด็กๆเลยครับว่าพอเวลาเรา เดินทางไปเที่ยวตามธรรมชาติบางครั้ง เราได้ไปยืนอ่านแค่ป้าย ว่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม84 ชนิดมีสัตว์ปีก163 ชนิดมีสัตว์เลื้อยคลาน72 ชนิด ซึ่งมันไม่เห็นภาพแล้วก็มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติให้เดินอยู่800 เมตร2 กิโลแล้วก็วนเวียนกันอยู่แค่นั้นนะครับแต่ว่าบางทีแล้วความต้องการของคนเนี่ยมันแตกต่างกัน มันไม่เหมือนกัน บางคนเขาอยากจะแค่นี้เพราะว่าเขาเดินได้แค่นี้แต่บางคนก็อยากจะไปมากกว่านี้ อยากจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันนอกเหนือจากตรงนี้ ซึ่งผมว่ามันก็วินวินนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดเป็นเส้นทางแค่เส้นทางเดินก็ถือว่าไม่ได้เป็นการทำลายธรรมชาติแต่อย่างใดนะครับแล้วก็บางครั้งอาจจะมองว่ารบกวนสัตว์ป่าหรือเปล่าแต่ผมว่าผืนป่ามันกว้างใหญ่ เราเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆของผืนป่าเท่านั้นถ้าเกิดว่าเราจะเจอสัตว์ป่าก็ถือว่าเราโชคดีไป เราไม่ได้บังคับให้เขามาเจอเรา เราเดินไปเขามาเจอเราต่างคนต่างเจอซึ่งกันและกันก็โอเค win-win ไม่มีการบังคับซึ่งกันและกันผมว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนได้มีโอกาสไปสัมผัสและได้เห็นหรือว่าเขาไม่ได้เห็นก็ไปโทษใครไม่ได้เพราะว่ามันไม่เห็นแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ เห็นได้เรียนรู้ต้นไม้ใบหญ้าพืชพันธุ์ต่างๆถึงแม้ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ที่หายากก็ตามแต่ถ้าเราได้มีโอกาสเห็นอ๋อเราก็จะรู้ว่า นี่บ้านเราก็มี นี่คือสิ่งที่เราควรจะปกป้องและร่วมกันอนุรักษ์ ตรงนี้แหละคือในเรื่องของการอนุรักษ์และการท่องเที่ยวที่ถูกต้องและอย่างชัดเจนกับเรื่องในการดูแลสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ
โดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบดูนะฮะรายการ Navigator ในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์คราวนี้จะถามว่าในแต่ละตอนนะครับคุณติ๊กเพราะว่าในตอนหนึ่งเนี่ยคุณตุ๊กคุณติ๊กก็จะมา ก็ตื่นเต้น <laughs> อยู่กัน
เรียกว่าตุ๊กติ๊กก็ได้ครับ
คุณตุ๊กติ๊ก
ครับ
คุณติ๊กคะในแต่ละตอนเนี่ยมันใช้เวลาในการถ่ายทำนานไหมฮะ
ก็ ค่อนข้างใช้เวลานะครับคือในแต่ละตอนเนี่ยผมใช้เวลาทุกหนึ่งตอนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมต้องมีประมาณ5วัน 5 วันในการถ่ายทำนะครับ แต่ว่าไม่รวมถึง คนที่ทำ production จะทราบต้องไป survey ต้องไปดู location ก่อน ว่างๆดูนั่นดูนี่เพื่อเอามารวบรวม เป็น story ให้ได้นะครับบางทีแล้วเราก็ต้องทิ้งไปตัดทิ้งบางทีเราก็เอายกประเด็นใจความสำคัญต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจึง ช่วงเวลาของการไปสำรวจเนี่ย จึงนานกว่าเวลาที่ไปถ่ายทำแต่ว่าบางครั้งเวลาที่ไปถ่ายทำก็นานกว่าการไปสำรวจนะครับอย่างยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับผมใช้เวลากับการถ่ายทำ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยผมอยู่ที่นั่นประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนแต่ว่า3 เดือนนี้ก็คืออยู่ซะส่วนใหญ่ถ้ามีงานในกรุงเทพก็กลับมาบ้างแต่ว่าเราก็จะพักที่นั่นเลย ก็เก็บเรื่องราวของสัตว์ป่าเพราะผมว่าในการที่เราอยู่พื้นที่จริงๆการมาทุ่มเทลงทุนขนาดนั้นเนี่ย มันต้องได้อะไรบ้างผมก็เลยบันทึกเรื่องราวของสัตว์ป่าเรื่องช้างลิงชะนีกระทิง อีเห็นชะมด นกเงือกคือสารพัดสัตว์เก้งกวางที่อยู่ในอะไรไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้มีนัยสำคัญอย่างอื่นนะครับ ก็มันเลยทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆถึงแม้ว่าในการเดินทางเข้าป่าแต่ละครั้ง มันอาจจะฟาวก็ได้หรืออาจจะ ฝนตก พายุเข้าไม่ได้อะไรดังใจแต่ว่ามันก็ ยังดีกว่าไม่ได้เข้าไป หรือว่าบางทีอาจจะได้เห็นอะไรก็ได้ได้บันทึกภาพอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีแล้วมันก็ต้องทุ่มเทครับฉะนั้นก็เลยจะห่างหายจากงานละครไปบ้างนะครับว่า ก็เร็วๆนี้น่าจะมีนะครับ
แต่ยังไงเก้งกวางบางชะนีก็ยังคอยอยู่นะคะ
ผมขอโทษนะครับผมไม่ได้หมายความว่าอะไรนี่คือ
ไม่ค่ะ ยินดีค่ะอยากเป็น ค่ะคราวนี้ย้อนกลับมาถึงคุณกอล์ฟอีกนิดนึงนะฮะในฐานะที่